สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่ามาหาครูบาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ครูบาถึงกับเรียกบ่าวเฒ่ามาด่วนๆ ท่านผู้ชม ฝันแล้วฝันดีคัก ฝันคักครูบาว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ครูบาเรียกบ่าวเฒ่ามาด่วนๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะพามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เดินทางมาหาครูบาวัดป่าคือเก่านะพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ หรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดบ่เข้าก็มีนะครับ บ่าวเฒ่ามาหาครูบาแล้วนะครับ ต่องวด แต่ว่ามื้อนี้ครูบาเรียกมาท่านผู้ชม ครูบาว่าให้ฟ้าวมานะครับ ฝันได้คัก ฝันดีคัก ครูบาว่า เอานะครับ จังเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ครูบาคือว่าฝันดีคักแท้ ฝันจังใดนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับผม ไปท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกัน บรรยากาศวันนี้พี่น้อง ลมแรงเลยพี่น้องเด้อ บรรยากาศลมแรงนะครับ กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
ครับ วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มื้อนี้พาเดินทางพี่น้องครูบานะครับผม ครูบาก็เรียกมาเลยล่ะ
โอ้ย
ครูบาว่าฝันคัก
ฝัน ฝัน โอ้ ฝันคัก
ครับ ฝันคักเลยแม่นบ่
โอ้ย อดใจบ่ไหวก็เลย
ครับ
พูดละฝัน
ครูบาส่งไปหาตั้งแต่เช้าๆ
ตี 4
ครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยได้พา FC มาหาครูบานะครับ ฝันดีบ่ครับผม
อุ้ย ฝันเทวดา
ครับ
พาไปเอาเลขอยู่เมืองบางบดภูควายพุ้น
ครับ
ให้ย่างไป ย่างจนว่าเมื่อยขา
ฝันว่าเทวดา
แม่น
พาไปเมืองบางบดภูควาย
แม่น จังอันไปเอากับเทวดาน้อยองค์หนึ่งอยู่ซั่น ย่างเบิดคืน บ่มีฝันหยัง ฝันแต่ย่าง ย่างกับ
ครับ
เพิ่นพาเหาะไป ครูบา ครับ พาย่าง ก็เลยอัน ผู้หนึ่งพาเหาะ ผู้หนึ่งพาย่าง ก็แม่นแล้ว อัน ท่านเหาะเนาะ ผมย่าง ผมก็เมื่อยแล้ว
ครับ
อดเอาผมว่าซั่น อดเอาข้าน้อย เพิ่นว่า ไปแล้ว ไปเห็นอันมียิงเด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักมัดผมเปียใส่สิ้นคือชาวบ้านเพิ่นกำลังเลี้ยงเลขอยู่ไหม
ครับ
เอาไข่เป็ดเลี้ยงเลขงามงาม
ครับ
เลี้ยงแล้วพอดีเลย เลี้ยงเป็นตัวเลขงามขึ้นอย่างเอาไข่เป็ดเลี้ยงขาวอากลากเลยงามเป็น60
ครับ โอ้ ครับ
งาม
60
แม่น
อืม
จำนั่นล่ะ <laughs> แม่น
สำนี
ตื่นมายังลอยขาอยู่คือยางอีหลีนี่
อืม ครับ อืม
ยางอีหลีได้ยางน้ำพูน้ำผาลงหวยลงหองไปบัด
ครับ 60
แม่น
ครับ ไปกับเทวดาเนี่ย
แม่น
อืม
บาดนี้เทวดาเมื่อยบาดนี้ เมื่อยผ้าเมื่อยเหาะประกายเป็นอันควายบาดประแม่นบักทองคำนี่
ครับ อืม
ไปแมบน้ำอยู่บัดนี้
ไปใส่เพิ่นพาไปใส่ก็ครับไปกับเทวดาเนี่ย
ไปพูดเมืองบางบดอยู่ภูควายพุ่น
ผู้ควาย
แม่น
ผู้ควายทั้ง
ทางจักทางไหนแล้วมีแต่ป่า
โอ้อื
ครูบาก็เกิดมาก็บ่เคยไปจักเทื่อไปแต่ในฝันนี่ล่ะ
ม อืม ก็เลยว่าตัวนี้ตัวเดียว
แม่นงามอีหลี
เอาที่ครูบาให้ตรงวดไอ้
อันนี้น่ะรถแก อันนั้นตัวน่ะ
อืม
มันไหลมาทับครูบาเพิ่นบอกให้เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม ที่ครูบาให้ตองวดท่านผู้ชมครูบาฝันว่ารถถอยมาทับ ดับแล้วก็เห็นทะเบียนรถ
เพิ่น
ชัดเลขสองตัว
แม่น
ตัวไหนก็ครับผม
69
69ครูบาก็เลยถอยก็เลยกันไว้เป็น59หรือผู้ใดมัก68เพราะว่ารถถอยมา ในความฝันพี่น้องพันเห็นทะเบียนแค่สองตัวคือ69ครูบาเพิ่นว่า อันนี้ฝันว่าได้ไปกับเทวดา
แม่น
ไปภูควาย
เป็นเทวดาผู้ชายงามๆ
โอ้
เพิ่นพอเหาะก็ประมาณ เหาะก็บ่สูงนี่ประมาณ
ครับ
จากดินประมาณ ศอกกว่าล่ะ
อืม
รีบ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 ไปครูบาว่าย่างเมื่อยว่าซั่น
ครับ
คืออีหลีนี่ มันนี่ไปแล้วฮอดแล้วบ่อันยังทันฮอดผมอดเอาผมยังได้ตัวดีนะอดเอาว่าซั่น
ครับ
พอไปถึงแล้วผมข้าน้อยว่าซั่น
อื ม
เว้าข้าน้อยมีสัมมาคารวะคือหยัง
ครับ
เว้าจ๋าคือจังพระอัน คือโยมเว้านำพระนี่ล่ะ ข้าน้อยกับผม
อืม
ฮันดีนะพอดีแต่อันเทวดาน้อยเพิ่น ว่างให้พอดีว่าซั่น
ครับ
เลี้ยวไปน่ะขาวออกล่างงามแท้เลข60เพอเวอร์อยู่
ครับ เอา60
แม่น
นะครับบ่มีสามตัวเนาะ
บ่
อ่า
คันเอา3ตัวนะครูบา มัก จับใส่ให้มันเป็นไข่เป็ดไหม 860
ครับ อืม คือจะเป็นแปดครับ
โอ้ยไข่เป็ด
ไข่เป็ด
แม่น
ครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้แล้วครูบาจุดธูปแล้ว
จุดแล้วอยู่วันพระเนี่ย
ครูบาจุดธูปวันพระที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวเขียนให้นำงวดที่ผ่านมานะครับเลขธูปนี่979โอ้เก้าสองตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่ากันแต่เก้าเป็นหกบ่ได้กันว่าเก้าสองตัวเป็น927อังสิแหละพี่น้องบ่ได้กันให้ แล้วก็งวดที่ผ่านมาครูบาก็ฝันได้คัก นะครับ505 52ตัว
แม่น
ก็บ่ได้กัน520เนาะ
แม่น
ล่างให้26พี่น้อง งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้องวดเข้าก็มีงวดบ่เข้าก็มีเอาเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ เอาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งเลขธูปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ383นะครับ383บ่าวเฒ่าจะกันให้นำเด้อพี่น้องเด้อ328นะครับ383อันนี้139ที่บ่าวเฒ่าจุดเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่ามาขอปู139931แต่ว่านี่ของ ครูบาจุดนะครับ383นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับครูบาวัดป่า นะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดที่ครูบาให้ นะครับ505พี่น้องว่าหาสองตัว นะครับบริการ50 520 502ล่าง26นะครับบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ เลขธูปนะครับงวดที่ผ่านมา979นะครับ92ตัวกับบริการ927ให้ นะครับท่านผู้ชม เอานะครับมาหาครูบาแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่ตองวด นะครับครูบาฝันว่ารถถอย ถอยมาทับ นะครับเห็นชัดทะเบียนรถ69นะครับครูบาเลยให้กัน59นะครับเอามือนี้ครูบาฝันว่าได้ไปกับเทวดาท่านผู้ชม นะครับ เห็นชัด60
แม่น
เป็นไข่เป็ด
แม่น
เด็กน้อยเลี้ยงเป็นเลี้ยงไข่เป็ด เห็นชัด60
แม่นมันเลี้ยงพอดีไปพอดีเราเลี้ยงถาพอดี เราเลี้ยงถาพอดี
เอาครูบาเพิ่นว่า3ตัว860
แม่นไข่เป็ด
เอาท่านผู้ชมนะครับผม เน้นตัวไหนครับ
โอ้ย60นี่ดอก
เน้น60
แม่น
ครับ เน้น60นะท่านผู้ชมเด้อ
เฮ็ดคักแท้ งามงาม
ครับ แล้วก็69กับ59ยังเน้นไหมครับ
มีเน้นนั่นมีเน้นกับ60นี่แหละ
ครับ
กับ69แต่มักสุดก็คือ60
ครับ
เพราะว่ามันคมมันคืออีหลีนะ
สำนี่
อยากให้กันให้อยู่นี่
ครับกันตัวไหนครับ
โอ้ย90
กัน90
แม่น
คือจะกัน90นะครับ
โอ้ยมันก็มีอยู่นั่นแหละเนาะ
เอาครูบาเพิ่นว่ากัน90นำเด้อเพิ่นว่า เอาท่านผู้ชม 56 เป็น 9 เนาะ
แม่น มัน เดี๋ยวไปเสียดายทีหลัง
56 เป็น 9 นะครับท่านผู้ชม เอาเลขธูปพี่น้อง เลขธูปแคปหน้าจอนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 383 นะครับ 8333 นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยกันให้ 3 2 ตัวนะครับ 328 พี่น้อง กัน 32 กับ 28 ให้นำ หาผู้ใดมักเลขธูปนะครับ งวด 16 เนี่ยนะครับ ก็มาตรงๆ มาตัวกันได้อพี่น้องได้อเลขธูปนะ เลขธูปมาตัวกัน 16 นะครับ หาผู้ใดมัก 28 พี่น้อง 28 82 นะครับ เลขธูปกะ 383
งามเลยเนาะหาม
ครับ เอาครูบาเน้นคักๆ ตัวใดครับ
เน้น 60
60 ฝันที่แรกบ่เน้นแล้วบ่ครับ 69 59 เนี่ย
ไม่ คันเว้าความคมชัดก็ 60 นี่แหล้ว
ครับ
ตัวเดียว
เน้นคือให้วงตัวนี้เลย
เออ วงตัวนี้แหละ 60
60 เลย ครูบาว่า เอาท่านผู้ชม เอ้ย มักคักๆ 60
เพราะว่า
90 ให้ตัวกันซื่อๆ ได้อพี่น้องเด้อ
แม่นกัน
เพราะว่าเห็นคักคือ 60 เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ เน้นคักๆ ก็คือ 60 นี่แหละ สามตัวก็ 860 เอานะครับ 69 59 90 กะตัวกันตัวรองท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอครับ มั่นใจคักเล่นบ่ครับผม
อุ้ย เห็นคัก
เห็นคักเลย
ย่างออกไป ย่างเบิดคืนหนึ่งเว้ย
โอ้
ย่างไป ผู้หนึ่งพอเหาะ ผู้หนึ่งพอย่าง มันก็
ไปกับเทวดา
แม่น
เอาสาธุนะครับท่านผู้ชม ให้โชคให้หมาน
อันไปกับเทวดา อันไป อันเทวดาน้อยนี่แม่นว่าซั่น
ครับ
แล้วอันเอ็ดถาพอดี ไปพอดีเราเลี้ยงแล้ว
ครับ
เราเลี้ยงแล้ว เอาไข่เป็ดเลี้ยงงามๆ
ครับ
เป็นเลข 60 เอฟเพอร์เวอร์อยู่ ไข่เป็ดทั้งหมด ขาวอากลากอยู่
ครับ
เทวดาและพาไป ไปฮอดพุ่นแปลงเป็นควายก็นี่แหละ แต่แค่สิเมื่อยมั้งเนี่ย ไปนอนเมียบน้ำอยู่
ครับ
เอา แปลก
เอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าครับผม
สาธุ
ครับ
มันหมาน
ครับ สาธุครับผม
สาธุค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผม ให้โชคให้หมาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ